หลวงตาแพรเยื่อไม้หรือพระครูพิสารธรรมโกศล อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสท่านเป็นพระนักเทศน์นักคิดนักเขียน ได้สะท้อนเรื่องของชีวิตเอาไว้อย่างน่าคิดนะครับความว่า โลกนี้คือโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างร่ายรำทำทีท่า ตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้างมีรักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา นี่คือความจริง เมื่อความตายมาพรากไปจากโลก ความเศร้าโศกคนรอบข้างสิ่งทั้งหลาย ไม่มีใครรอดพ้นบนความตาย สิ่งสุดท้ายสัจธรรมจดจำมอง พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมคำพระพุทธ บริสุทธิ์สาธยายในสิ่งผอง ทุกค่ำคืนเสียงธรรมนำคันลอง ญาติพี่น้องและบรรดาสาธุชน ขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังร่มเย็นเป็นมรรคผล เป็นบุญรวมอุทิศสำลิดดล บุญกุศลสูงล้ำนำทางไป การบำเพ็ญกุศลศพครบถ้วนแล้ว สู่เมืองแก้ววิมานทองผุดผ่องใส กราบองคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นปัจจัยยิ่งยอดตลอดกาล แล้วเราผู้ไปร่วมงานนะครับ ในงานบำเพ็ญกุศลศพ สุดท้ายเราก็จะอธิษฐานจิต เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน ขอให้ท่านผู้วายชนไปสู่เมืองฟ้า บุญนำพาสุขสงบพบแก่นสาร คุณความดีชีวิตจิตวิญญาณ สู่วิมานสวงสวรรค์ชั้นฟ้าเทิน